ชีวิตที่บ้านเกิดชานุมานนะครับ ก็อีก เป็นอีกมื้อหนึ่งเป็นอีกเช้าหนึ่งนะครับ มื้อนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝน นะครับ วันพระท่านก็กลับมาแต่วัดแล้วก็ มาเกี่ยวหญ้าให้งัวนะครับรอบหนึ่ง มื้อเช้าแต่เช้าๆก็เกี่ยวไปรอบหนึ่งแล้วครับเกี่ยวบ่หลายตอนนั้น อันนี้รอบที่สอง กินรอบนี้กับให้พ่อแล้วครับมื้อแลงพุ่นเทื่อเดียวรอบที่สามจบ มื้อนี้ให้เลาะเล็มอยู่ในนี่แหละครับในหัวไฟนี่แหละ นะครับ รอบเช้ารอบหนึ่งรอบสองนี่สิเกี่ยวมาเบิดนะครับหญ้าธรรมชาติหญ้า คอมมิวนิสต์หญ้าหยังเกี่ยวมาเบิด แต่ว่ารอบแรกสิเป็นหญ้าลูซี่นะครับ ให้กินแซ่บๆเขาคอก นะครับ ใช่เป็นก็อายุ3 เดือนกว่าครับยังบ่ทันอ้วน นั่นก็กรอกยาถ่ายพยาธิไปได้2 มื้อนะครับ ก็เริ่มพากันอ้วนขึ้นแน่แล้วครับ หมอผู้หน่อยนะครับเขาก็เปลี่ยนเหมาใหม่โอ้แต่อีต้นมันนะครับเหมาตัวเก่ามันหับ มันขับจนว่า บาดข้างเพิ่นนะครับ เปลี่ยนเหมาใหม่นะครับผมก็ทักเหมาใหม่ใส่ให้เพิ่นใหม่ ก็ดีขึ้นนะครับ กินแซ่บกินนัวนะครับ พากินนะครับ นี่แม่ตุ้ยนะครับ ผสมไอ้ปิโก้2 ล้านนะครับ อันนี้มะลินะครับท้องแรก แม่สาวนะครับผสมไอ้เจ้าตังนะครับ เจ้าตังคือตัวนี้นะครับลองมึงนะครับลองไอ้เจ้าตังน้ำแน่นะครับลองแม่น้ำแน่นะครับ ฝนตกมากับเพิ่นหาหลบฝนเองอยู่ในนี้แหละครับ เนี่ยนะเพิ่นก็อยากจ่อย ลูกกินนมนะครับมื้อละ3 เถื่อ เดี๋ยวตัวกินเก่งๆครับที่จะหาหญ้า ให้บ่ทัน เฮ็ดหลายอย่าง จักอีหยังแหน่หรอกครับหลายอย่างก็ได้ เพิ่นก็อยากอ้วนนะครับเพิ่นนี่พัดบ่ได้เปลี่ยนเมาให้เพิ่นนะครับหัดปากเพิ่นอ้าปากได้น้อยเดียวโอ้ยยังว่า มันนี่เปลี่ยนให้เพิ่นใหม่บัดนี้โอ้ยนะครับอ้วนแน่นตึบนะครับ โชคนะครับ นี่ก็เป็นอีกช่องแม่นะครับ วงบ่อนี่ก็ ปล่อยน้ำใส่เลยนะครับบ่อหนึ่งสิใส่เกลือนะครับ น้ำตัวหนึ่งสิเข้มๆเลยนะครับ กินเบิดน้ำเข้มๆส่วนมากสิเบิดก่อนนะครับมื้อนี้บ่ทันได้เฮ็ดให้นะครับ ผมก็ใส่เกลือมื้อละแก้วนะครับในหนอท่อตัวหนึ่งตัวหนึ่งเป็นน้ำธรรมดา เล็กน้อยสิเอาเกลือมาใส่ให้เพิ่นนะครับ พากันย่างกินวนไปวนมาวนไปวนมาครับตัวนั้นไล่ตัวนี้ตัวนี้ไล่ตัวนั้นอยู่นี่นะครับ มันก็ลอยกินนมตลอด บ่ทันอ้วนเด้อครับ หาวิธีอยู่ครับ ถ่ายพยาธิก็ เพิ่งเอา ที่กรอกยาไปนะครับ2เถื่อนะครับ2 ซีซีเถื่อหนึ่ง5 ซีซีเถื่อหนึ่งนะครับ พอก่อนนะครับอีกจัก5 6 7มื้อนี่สิใส่เพิ่นอีกนะครับ จัก3 ซีซี เพราะว่าแม่นี่เพิ่นบ่เคยถ่ายพยาธิเลยนะครับเป็นท้องมันก็บ่กล้าถ่ายนะครับย้านมีปัญหากับลูกนะครับ แต่ละมื้อก็บ่ได้ไปไสครับอยู่แต่นำงัวนี่แหละครับ เกี่ยวหญ้ามื้อละ3เที่ยว นะครับผมก็สิปิดช่องชีวิตที่บ้านเกิดชานุมาน ไว้ส่ำนี้นะครับสำหรับเช้ามื้อนี้ก็ พามาเบิ่งงัวส่ำนี้ครับ ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมหน่อยด้วยครับเป็นกำลังใจให้ผมนำแน่ สวัสดีครับ